ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເໝິດທຸกคนเนาะ มื้อนี้มาพบกับน้องอูแล้วพบกับช่องน้องอูล้องชาน มื้อนี้น้องอูกะกำลังจะออกไปຮັບໝູ່เนาะ หมู่มาแต่เวียงจันทน์เนาะ มาแต่เวียงจันทน์น้องอูก็สิไปຮັບໝູ່อยู่คิวรถเนาะ เพราะว่าหมู่มาลิ้นนำเนาะ <laughs> ก็ลองเบิ่งว่าแม่นสิแม่นไผเนาะ ฝากทุกคนติดตามช่องน้องอูได้เด้อ แล้วก็ตอนนี้น้องอูกำลังสิออกไปຮັບໝ่ູเนาะ เดี๋ยวรอท่าแม่จันมาเฝ้าฮ้านก่อน แม่จันไปรวมแล้วก็สิไปຮັບໝ่ູอยู่คิวรถเนาะ คิวรถก็สิไกลจากบ้านน้องอูประมาณ6ลักเนาะ 6หรือ7ลักนี่แหละ เฮาไปเบิ่งนำกันเนาะว่าแม่นหมู่น้องอูนี่แม่นผู้ใด แต่เป็นหมู่น้องอูสมัยเรียนนำกันพู้นแหละ สมัยเรียนวิทยาลัยกับมหาลัยนำกันเนาะ 5 ปีเต็มๆเนาะที่เฮาเรียนนำกัน แล้วก็อีหยังว่าหมู่น้องอูคนนี้หั้นเป็นหมู่ที่เรียนนำกันทั้งมหาวิทยาลัยแล้วก็มหาลัย แล้วก็เฮาก็จบพร้อมกันอีหยังพร้อมกันเนาะ ตั้งแต่มื้อจบมาแล้วก็แบบบ่ได้เห็นหน้ากันเลย แต่ว่ามื้อนี้สิมาเห็นหน้ากันในครบรอบ 4-5 เดือนเนาะ <laughs> เดี๋ยวเรามาเจอหน้าหมู่น้องอูเนาะว่าแม่นผู้ใด เดี๋ยวไปรับน้องหมู่น้องอูอยู่คิวรถเนาะ <laughs> อูมาในคิวรถเนาะ เดี๋ยวเบิ่งหมู่น้องอูแม่นผู้ใด น่าจะร้านคุณแม่นมั้ง ใส่นอใส่นอ อ๋อคือบ่เห็นวะ นี่ พอโดนแล้ววะ เอาเมื่อกี้นี้ ไป อ๋อ นี่ว่ากระเป๋าเครื่อง ใหญ่แท้ ไป <laughs> เดี๋ยวที่พาเมือเฮือนไปกินข้าวสวย ไปเมือเฮือนกัน นี่เนาะทุกคนโมโนอูมาคือผู้นี้เนาะ ทุกคนน่าจะเจอได้เนาะ ตุ๊กตา เฮ้ยเฮ้ยมันน่าอีหลีเลย
หนักไหม หนักไหมเสือกันหนาว
เป๊ะเป๊ะเป๊ะ เออ กูว่าต้องเกี่ยมเสื้อกันหนาวหลายแล้วแหละนี่
เสื้อกันหนาวสีผืน
แต่ว่ามานี้โบหนาวปันเดอดอก
มีบ่หนาวแต่อยู่พุ่นน่ะ
เออเออเออ เครื่องอันเดี๋ยวเอาเมือพุ่นมาแล้วอ่ะ
ยัง
เออ ไป ทุกคนไปเจอกันอยู่เฮือนเนาะ ไปกินข้าว
บาย
<laughs> ทุกคนตอนนี้น้องอู้ตำมังหุ่งเนาะให้สู้ตุ๊กตากินตำมังหุ่ง <laughs> นี่เนาะ อันนี้คือหมู่น้องอู้เนาะ สมัยเฮียนมหาลัยนำกัน แล้วก็เฮียนอัน ชั้นสูงวิทยาลัยกับมหาลัยนำกัน แนวซิแซบอยู่บ่
แซ่บอยู่บ่น้อ
กับซีมาตุก
จักแซ่บบ่แซ่บแล้วเนี่ยแม่บ่ได้กินข้าวเช้า กินมันแล้วก็ไปอัน อันเดียวป่ะ
คือว่ามี
น้ำปลา
น้ำปลาวะ
เอาอัน
ตุกมันแต่งกินแซ่บไปตุกเนาะ
เอาแป้งนัวเอาน้ำตาลตั้งเดือนน้อยนึงแม่ลูก
อืม
อยู่สไลด์ได้
ไม่เป็นไรไข่บง
เรียบร้อย เรียบร้อยละ
ไปบอกให้นางคำใส่เกลือแห้งเบาๆแล้ว
มักแหง
จะใส่ไล่อะไรอันนั้น ส้มแล้วบ่เนาะ
ส้มไว้เอามา
เอาว่าได้
อุดลง
<laughs> เป็นหลายเสียบหลาย
ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย
อืม
หลายแซ่บหลายเด้อ
ไปบัดนี้
อันมันก็เข้ากันอยู่ว่ะลูก
เอาเลยเนาะ
ชิมอีกแบบนี้
แซ่บ
อืม ยานเกือบไปบ้านเกิน
ไป
อืม ก็ดอนมดแด้
ตุ๊กตามาบ้านน้องอู้เป็นเทื่อที่สองแล้วนะทุกคน ตอนมาบ่ได้ถ่ายคลิปตอนนั้นบ่ได้เฮ็ดคลิปเด้
สิเป็นลายๆเกลือ อันเดี๋ยวได้บ้านแม่จะเอาเมื่อกี้นะ
จ้ะ คือผักกับ เอาไว้ล้างอันนี้
เอาไว้นี่ก่อน
ไป
ไปคอยย่าง
ใช่
เครื่องก็ยังบ่ได้เมียนเนาะค่ะก็มาฮอด
บ่มีหยังก็ยาก
แอปข้าวแม่นี่ โอ้อันนี้แม่นต้มไก่เนาะ
โอ้มาบ้านน้องอูนี่ได้กินต้มไก่ปิ้งปลาตำหุ่งอีกโอ้
ปิ้งปลา แมน
กะแซ่บเนาะอ้อ
สาวซำเหนือเด้อทุกคนนี่เด้อเดี๋ยวฝากทุกคนไปติดตามช่องตุ๊กตาได้เด้อตุ๊กตากำลังจะเริ่มแบบเฮ็ด YouTube ใหม่เนาะเฮ็ด YouTube ใหม่ <laughs> ฝากทุกคนเข้าไปติดตามช่องน้องตุ๊กเด้อเดี๋ยว จะฝากซองไว้เนาะก็แบบเป็นหมู่น้องอู้แต่สมัยเฮียนนำกันก็แบบเฮาก็ เฮียนนำกันมาจนแบบตั้งแต่ชั้นสูงจนจบปริญญาตรีเนาะไปเจอกันอยู่เวียงแล้วก็ฮู้จักกันมาสินะ นี่แม่มาละ แต่ว่าน้องอู้กับตุ๊กตาก็มีแผนสองคนเฮากำลังสิไปซำเหนือเนาะน้องอู้กับน้องอู้จะไปบ้านน้องตุ๊กเนาะจะไปประมาณ10ปลายกว่ามื้อเนาะเพราะว่า น้องอู้ก็ต้องได้กลับลงมาเพราะว่ามีดองหมู่เนาะก็เลยแบบ ต้องได้กลับมาก่อนสิหนะประมาณ10ปลายกว่ามื้อ โอ้เสียงเพลงกระดัง <laughs> ตุ๊กกินข้าวตุ๊ก ลองซีเมืองแซ่บบ่
เออ
เอ้ย
เดี๋ยวซิมตำมะฮุงก่อน
สิตำห้องก่อน
แต่เช้ายังบ่ได้กินข้าว
ยังไม่ได้กินเหรอ
ออกมาเลยตื่นแล้วออกมาเลย
ตื่นแล้วออกมาเลย
แม่ก็บ่ได้กินแม่ก็ไปสุ่ม
แซ่บบ่ กินข่าไก่แม่ไก่เขาก็บ่ได้ซับเลยเนาะให้เป็นนั่นเลยเนาะ
โอ้ยลูกเขาบ่เฮ็ด
แซ่บ
เดี๋ยวเอาไก่ไปซับก่อนบอกว่าซับเป็นต้อนก็ยังค่อยกินง่ายก็อันนี้เลยให้เป็นโตแนวนี้ <laughs> พวนแค่ก็เกรงใจกิน <laughs> เดี๋ยวไปซับไก่เป็นโตกันเนาะ นี่ แซ่บนี่ต้มไก่เนาะไปฟักมาแล้วเมื่อกี้นี่มันเป็นตัวโคโลยานตุกตาบกล้ากิน <laughs> บ่เหลือ
บ่เหลือ
<laughs> สมัยตอนสมัยน้องอูกับน้องตุ๊กอันอยู่มหาลัยฮะเฮาย้ายเข้าไปเรียนอยู่มหาลัยอยู่ดงโดงอยู่คณะเศรษฐนั้นน้องอูกับตุ๊กได้ไปอยู่อันหอพักซีเกมตอนนั้นนะแต่ก่อนนะเฮาอยู่คนละห้องกันนะตุ๊กเนาะ
แม่สู้เชิงนะฮะ
อยู่เซิงหน้าห้องกันแต่แบบ ห้องมันเต็มแล้วแบบ บ่สามารถอยู่รวมกันได้นะก็เลยแบบต้องได้ย้ายห้องกันอยู่ โอ้แต่ก่อนย่างไปโรงเรียนย่างมาเนาะ เมื่อเดอมีน้ำมันรถก็ขี่รถจักรไป <laughs> เขียนบทก็เกือบบ่จบ
ยามแรงมาเอาจานมาปู ลิ้น
<laughs> เอาอันเดอเกาะ
จานมาปู
น้ำแรงแล้วเอาซาดมาปูลิ้นอยู่แคมหน้าห้อง ซอกหันซอกนี่มากินเนาะ บ่ได้มีชีวิตที่ต้องคิดหลายคือเดี๋ยวนี้เนาะ <laughs> เดี๋ยวนี้ชีวิตเปลี่ยนไปเอาแท้ว่า ต้องคิดแล้ว <laughs> ภาระหลายคิดนั่นคิดนี่แหละตอนเรียนนี่บ่ได้คิดอันเดียวเลย
พระหลาย
ตุ๊กก็คิดอย่างบ่ออกอยู่เวียงอ่ะก็เลยแบบมาหาน้องอูอยู่บ้านเนาะ อยู่เวียงก็บ่มีอันเดิมบ่
หาเลาะเที่ยว
หาเราเที่ยว เพราะว่าตุ๊กแม่อยู่บ้านกับผู้เดียวกับพ่อ
อาย
กับอายเนาะแต่ว่าตุ๊กก็อยากมีแผนแบบว่าอยากไปอยู่บ้านนะแบบอยู่ใส่มันก็บ่คือบ้านเฮานะก็เลยแบบ มาแล้วทีนี้ก็เลยแบบว่า ตุ๊กก็เฮ็ดซอง YouTube เฮ็ดโดนหรือว่าซองนะ
เฮ็ดโดนแล้วแต่ยังบ่ได้เอาคลิปลงเทื่อ
แต่บ่ได้เอาคลิปลงมา แต่ว่านี้สิมาเอาคลิปลง ก็เลยแบบ มาหาน้องอูสินะแล้วเฮาก็ ช่วยๆกัน
ช่วยๆกันไป
<laughs> ถามว่าน้องอูเก่งบ่ก็บ่ได้เก่งดอกแต่ว่าอัน มาแล้วก็มาลิ้นนำกันเนาะแล้วก็จึงค่อยไปอันบ้านน้องตุกเนาะน้องอูก็อยากไปซ้ำเหนืออยากไปโดนแล้วแต่บ่มีโอกาสได้ไปอยากเทื่อเพราะว่า สมัยนั้นก็เฮียนแล้วตอนนี้มาว่าสิไปผู้เดียวมันก็ไปยาก เฮาบ่มีคนฮู้จักเลยว่าอันเฮาบ่มีอันเดียวอยู่พู้นหั้นน่ะกับอันแม่ก็เลยกับแม่ซิเดพอดีตุกมาแล้วก็ว่าอันตุกสิกลับบ้านก็เลยเป็นโอกาสเนาะ
พ่อมันไปคนเดียวพ่อก็ยังให้ไป กินฮอด
นี่เนาะทุกคนเนาะของกินน้องอูก็มีปิ้งปลาปิ้งปลานิลปิ้งปลานิลน้ำลึกเนาะแล้วก็ต้มไก่แม่เนาะแล้วก็ตำบักหุ่งเนาะสู่น้องตุ๊กกินคลิปนี้ก็สิลาทุกคนไปก่อนเด้อ <laughs> แบบ
กินน้ำด้วย
บ่ได้มีหยังทุกคน บ๊ายบาย